สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secretroom นะครับ วันนี้ผมมีเรื่อง แกมดราม่านิดๆมาฝากสาวๆของผมนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าขาดเขาไม่ได้จริงเหรอ <laughs> อันนี้นะฮะผมได้มาหัวข้อนี้เพราะว่าทุกๆวันผมจะเจอสาวๆผมมานอกจากปรึกษาในเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ บางคนก็จะมาปรึกษาในเรื่องความรัก ซึ่งถามว่าผมถนัดไหม ผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คนที่ถนัดที่สุดคือโค้ชกิ๊กนะฮะในเรื่องนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักที่มีเรื่องเซ็กส์เข้ามาเจือปนเนี่ยอ่ะผมอาจจะให้คำตอบคุณได้บ้างตามประสบการณ์ชีวิตที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยอย่างวันนี้ที่ผมเอาหัวข้อที่ว่าขาดเขาไม่ได้จริงเหรอเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป็นความคิดจากประสบการณ์ของผมที่ผม อาจจะมีความสัมพันธ์มาเยอะหน่อยนึงก็เลยทำให้ผมรู้ว่า มีผู้หญิงจำนวนมากที่ที่ ติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเพียงเพราะว่าเอา ข้ออ้างบางอย่างมาอ้างให้ตัวเองเพื่อให้ให้อยู่กับ คนคนนั้นได้ทั้งนั้นที่คนคนนั้นอาจจะไม่มีความดีอะไรเหลืออยู่แล้วก็ตามเนี่ยนะครับอย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยเจอผู้ชายเจ้าชู้นอกใจเจอผู้ชายที่ไถเงินหลอกเงินเจอผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงแต่พอได้พูดคุยกันไปในระดับหนึ่งทุกคนก็มักจะ ตกบทสรุปกับผมว่า หนูไปจากเขาไม่ได้หนูชีวิตหนูขาดเขาไม่ได้เพราะว่าหนูรักเขานะฮะและสิ่งที่ผมเนี่ยมักจะบอกกลับไปในความดราม่านั้นผมมักจะถามเขาอยู่เสมอเลยว่า รักแล้วมันมีความสุขไหม บางทีความรักเนี่ยมันไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียวนะฮะคุณควรจะมีเหตุผลกับความรักนั้นด้วยว่าว่าการที่คุณรักเขาเนี่ยเขารักคุณกลับหรือเปล่าเขาคิดดีกับคุณกลับหรือเปล่าหรือเขาหวังใช้คุณเป็นเครื่องมือแก้เหงาเขาหวังใช้ทรัพย์สินเงินทองจากคุณหรือเขาหวังหวังใช้คุณเพื่อไว้เป็นหน้าตาในสังคมหรือเลี้ยงลูกให้เขาหรือดูแลบ้านให้เขาดูแลพ่อแม่เขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะบางทีคุณต้องย้อนกลับมาคิดดูว่าตัวคุณได้อะไรจากคนที่คุณบอกว่าคุณรักเขาเหลือเกินเนี่ยนะฮะต้องต้องคิดนะฮะอ่ะวันนี้ผมสรุปมาได้ห้าหัวข้ออ่าเกี่ยวกับอ่าเหตุผลที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยพูดออกมาว่าขาดผู้ชายไม่ได้นะฮะอย่างแรกเลยเป็นเรื่องเรื่องที่เข้าทางผมโดยตรงคือเอ่อการติดเซ็กส์นะฮะผู้หญิงนะมีเยอะเลยนะที่ติดเซ็กกับกับผู้ชายที่เป็นแฟนหรือสามีโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะเสพติดเซ็กจากเขานะฮะคือเวลามีอะไรด้วยกันเนี่ยมีความสุขมีความสมหวังในการที่มีเพศสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นจึงจึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยไปไหนจากผู้ชายคนนั้นไม่ได้เพราะว่าการที่มีเซ็กกับผู้ชายคนนั้นมันทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขาผูกพันทำให้เขายึดเหนี่ยวถึงจุดสุดยอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะทั้งทั้งที่บางทีผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนไม่ดีเลยเป็นคนที่แบบทำร้ายร่างกายทั้งคำพูดทั้งการทุบตีหรือบางคนเจ้าชู้มีเมียน้อยเป็นห้าคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงก็ยอมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย รักผู้ชายคนนี้เหลือเกินโดยไม่รู้ว่าเหตุผลเนี่ยเพราะว่าติดการมีเพศสัมพันธ์กับเขานะฮะอันนี้สมมุตินะอย่างอย่างถ้ามาถามผมนะผมจะบอกว่าให้ตั้งสตินิดนึงแล้วคิดดีๆว่าผู้ชายคนนี้มีข้อดีอะไรนะฮะหรืออะไรบ้างที่เขาทำให้คุณมีความสุขนะฮะถ้าคำตอบในลึกๆในใจทบทวนแล้วไม่มีข้อดีอะไรเลยหาอะไรดีไม่ได้เลยสุดท้ายมาจบที่ว่าเออมีเซ็กกับเขาแล้วมันสนุกมีเซ็กกับเขาแล้วถึงจุดสุดยอดหรือเขาบริการทุกอย่าง burn ให้ใช้มือใช้ปากใช้อะไรก็ตามทำให้คุณถึงจุดสุดยอดได้เนี่ยมันทำให้คุณติดในเพศรสกับผู้ชายคนนี้แต่ไม่มีความดีอะไรเลยอันนี้บางทีก็ต้องใช้สติกับเหตุผลนะฮะในการคิดทบทวนว่าคบต่อไปแล้วคุณจะมีอนาคตไหมการที่คุณเสียเวลาชีวิตเป็นปีๆอยู่กับคนคนนี้เพียงเพื่อเซ็กอย่างเดียวเหรอเขาเคยสร้างอนาคตอะไรกับคุณไหมเขาเคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานไหมเขาเคยให้เงินคุณใช้ไหมหรือว่าดูแลครอบครัวคุณไหมช่วยเหลือคุณยามทุกข์ยากไหมหรืออะไรเงี้ยนะฮะความรักมันต้องประเมินจากหลายๆอย่างไม่ใช่เรื่องเซ็กอย่างเดียวนะฮะเซ็กคือส่วนหนึ่งของความรักถามว่าขาดได้ไหมขาดไม่ได้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะองค์ประกอบในการอยู่ร่วมกันความเข้าใจความดูแลเอาใจใส่ความรักกันเนี่ยสำคัญมากกว่านะฮะมันเหลื่อมล้ำกันก็จริงนะฮะแต่มันก็มีสิ่งที่คุณต้องเอาเหตุผลมาพิจารณามากกว่าที่เวลาใครถามก็รักรักรักตอบว่ารักอย่างเดียวโดยที่พอถามแล้วรักเขาตรงไหนอะ นึกไม่ออกนิ่งสตันไปห้านาทีนึกไม่ได้สักข้อหนึ่งว่ารักผู้ชายตรงนี้คนนี้ที่ไหนก็เพราะรักเขาแค่นี้ความคำว่ารักมันไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดนะฮะคุณต้องรู้ว่าคุณรักคนคนนี้เพราะอะไรเขาดีตรงไหนคุณถึงรักไม่ใช่เขามีแต่ข้อเลวร้อยข้อข้อดีมีแค่ครึ่งข้อคุณก็บอกคุณรักเขาแล้วรักทำไมฮะรักและชีวิตมันได้อะไรคืนกลับมานะครับอันนี้อยากให้สาวๆเอาไปคิดนิดนึงผมไม่ได้มาพูดให้คุณแบบว่า มีทัศนะไม่คติที่ไม่ดีกับแฟนหรืออยากเลิกกับแฟนนะแต่บางทีอยากให้รู้ว่าความทุกข์เราเกิดจากอะไรพอเรารู้วิธีหรือสาเหตุแล้วเนี่ยเราจะได้แก้ไขความทุกข์ตัวเองได้ถูกทางนะฮะถ้าความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตมันเกิดมาจากผู้ชายคนนี้คุณก็ต้องตั้งสติและคิดนิดนึงว่า เออคุณจะอยู่กับความทุกข์ด้วยความรักได้เหรอจริงๆเหรอนะครับ มาดูกันต่อไปว่าข้อสองที่สาวๆเนี่ย ขาดผู้ชายไม่ได้คืออะไรนะฮะ สำหรับผมนะที่ผมเจอมาจากเพื่อนผมที่มาปรึกษาหรือคนทั่วไปที่มาปรึกษานะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญรองจากเซ็กที่ที่ผู้หญิงคิดว่าขาดผู้ชายไม่ได้คือความมั่นใจในตัวเองผู้หญิงประเภทเนี้ยจะขาดความมั่นใจในตัวเองคิดว่าถ้าสมมติโดนผู้ชายคนนี้ทิ้งไปหรือเลิกกับผู้ชายคนนี้ทิ้งไปเนี่ยจะไม่เจอใครแบบนี้อีกแล้วจะหาคนใหม่ไม่ได้อีกแล้วจะไม่สามารถไปรักใครได้แบบที่รักผู้ชายคนนี้อีกแล้วผมจะบอกเลยนะมันไม่จริงคนเรานะฮะถ้าสมมุติคุณสามารถตัดไอ้กองกอง <laughs> ขอใช้คำว่ากองทุกข์ออกไปจากชีวิตได้เนี่ยแล้วคุณสามารถ move on ได้เริ่มต้นใหม่ได้ตั้งเป้าหมายใหม่ให้ชีวิตได้เนี่ยคนมันมีอีกเยอะฮะผู้ชายไม่ได้เลวทุกคนบางคนบอกว่ามีแฟนมาสี่คนเลวหมดเลยค่ะ แปลว่าคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ดีจริงๆบางทีคุณลองเปลี่ยนสเปคตัวเองบ้างคุณอาจจะตั้งสเปคไว้ชอบผู้ชายขาวตี๋ชอบผู้ชายทำงานอย่างนี้ชอบผู้ชายอย่างนั้นอย่างนี้ลองลบสเปคทิ้งไปลบ type ที่ชอบทิ้งไปเริ่มต้นใหม่มองคนแปลกๆรูปแบบใหม่บ้างที่เข้ามา มองคนที่เข้ามาหาเราบ้างที่ดูแลเอาใจใส่เราบ้างไม่ใช่ไปวิ่งตามคนที่เรารู้สึกว่าเรารักเขาโดยที่เขาไม่ได้เหลียวแลเลยเขาไม่ได้สนใจอะไรเราเลยนะฮะอันนี้คืออยากให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเองผมอยากให้สาวๆของผมเนี่ย สร้างความมั่นใจให้ตัวเองสมมุติถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่อยู่กับผู้ชายที่มันแย่หรือมันเลวจริงๆเนี่ยออลองลองกลับมารักและดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะเริ่มต้นจากสุขภาพความสวยความงามทัศนคติการแต่งตัวอะไรก็ตามสังคมคุณต้องมีนะฮะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนเดียวทั้งชีวิตคุณต้องมีสังคมคุณต้องรู้จักออกไปพบปะผู้คนเพื่อวันหนึ่งเกิดผู้ชายคนนี้มันหายไปจากชีวิตหรือมันทิ้งคุณไปมีคนใหม่เนี่ยคุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ move on ได้โดยที่ตัวคุณไม่แย่ตัวคุณก็ยังสวยยังมั่นใจมีงานทำมีคุณค่าในตนเองและสังคมนะฮะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะไปเจอคนใหม่ที่มันดีกว่าเดิมเปลี่ยนสเปคไปเลยอย่าไปเอาผู้ชายแบบเดิมชอบผู้ชายแบบไหนลองเปลี่ยนไปชอบผู้ชายแบบใหม่ดูนะฮะมันอาจจะทำให้คนคุณเนี่ยเจอคนที่มีบุคลิกหรือลักษณะนิสัยแตกต่างออกไปนะฮะอันนี้เป็นคำแนะนำในข้อที่สองนะครับข้อที่สามนะฮะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงไทยจะติดอยู่ในกรอบความเชื่อเดิมๆที่สอนกันมาตั้งแต่โบราณโบราณว่าแต่งงานกับเขาแล้วคุณต้องอดทนคุณต้องเป็นเมียเขาไปจบจนเท่าวันตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมจะบอกนะถ้าสมมติคุณเป็นเมียเขาแล้วเขาเป็นสามีที่แย่จริงๆเป็นสามีที่ทำร้ายร่างกายทุบตีเล่นการพนันติดเหล้าติดบุหรี่ติดยาติดเกม หรืออะไรก็แล้วแต่หรือไถเงินหรือ ขโมยของคุณหรือทำมีชู้มีเมียน้อยตลอดเวลาสร้างแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจบางทีก็ ต้องหันกลับมามองนะว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อจะตายไปกับความทุกข์นี้หรอเราไม่อยากเจอชีวิตที่มีความสุขบ้างหรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเจอสามีที่มีเซ็กรุนแรงใช้ความรุนแรง บังคับให้ไป swinging บังคับให้ไป threesome หรืออะไรเงี้ยแต่ตัวตัวเองไม่ชอบผมบอกหลายคนเลยว่าไม่จำเป็นไม่ต้องทำรักตัวเราเองให้คุณค่าตัวเราเองถ้าเขาไม่รักเพราะเพียงแต่เราไม่ไปทำอะไรเร็วๆกับเขาเนี่ย ก็ปล่อยเขาไปเถอะให้เขาไปเจอคนที่เลวด้วยกันนะฮะเราอย่าทิ้งคุณค่าในตัวเองไปอันนี้สำคัญนะความเชื่อความอะไรบางทีมันไม่ใช่ความจริงชีวิตจริงเราต้องมีความสุขให้ได้ในหนทางที่เราสามารถเลือกเองอย่าให้ใครมากำหนดชีวิตเรานะฮะข้อสามนะครับข้อสี่นะฮะสาวๆหลายคนเลยที่ขาดผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพราะว่าอ้างพันธะร่วมกันเช่นมีหนี้ร่วมกัน ผ่อนบ้านร่วมกันผ่อนรถร่วมกันมีลูกด้วยกันนะฮะสงสารลูกกลัวว่าลูกจะไม่มีพ่อนะฮะ บางคนนะเจอสามีที่เลวไม่พอผู้ชายคนนั้นยังเป็นพ่อที่เลวอีกไม่ได้สนใจอะไรลูกเลยนะฮะไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายแถมบางทียังทำสิ่งไม่ดีให้ลูกเห็นเช่นพาเมียน้อยมาเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าพ่อแบบนั้นน่ะ ถามเด็กก่อนนะฮะบางทีคุณคุณอ้างลูกว่าเลิกกับสามีไม่ได้เพราะลูกอย่างเงี้ยนะฮะถามเด็กก่อนว่าเด็กเขาโอเคไหมที่เขามีพ่อแบบนี้ถ้าเกิดในเคสที่ผู้ชายเลวนะผมไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายดีที่ยังรับผิดชอบยังรักลูกนะไอคนที่ไม่รักลูกมันก็มีคนที่รักลูกก็มีเยอะนะฮะอันนี้ผมแยกเป็นเคสไปแต่ถ้าใครเจอคนที่มันเลวจริงๆเนี่ยบางทีเราเราเอาลูกขึ้นมาอ้างเพราะเราไม่อยากเสียเขาไปเรายังอยากเป็นที่หนึ่งในใจของผู้ชายคนนี้เรายังอยากให้เขารักเราอยากให้เขาเห็นเราเป็นเมียหลวงหรือเมียคนเดียวนะฮะซึ่งบางทีถ้าเจอผู้ชายที่เขาเจ้าชู้มากๆเนี่ยเขาไม่มีทางหยุดที่คนคนเดียวได้เขาอาจจะมีคุณเป็นบ้านหนึ่งแต่เขามีสอง สาม สี่มีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองลองพิจารณาดูแล้วกันว่า ความสุขที่คุณมีกับความทุกข์ที่คุณมีเนี่ยเอามาชั่งน้ำหนักกันข้างไหนมากกว่ากันนะครับแล้วก็ลูกเนี่ย ลูกเนี่ยเด็กเนี่ยบางคนลูกโตแล้วเนี่ยเขามี วุฒิภาวะในการรับรู้เรื่องราวแล้วมันอยู่ที่เราสอนเราจะพูดยังไง ในกรณีหลายๆเคสเลยนะที่ผมเจอมานะที่พ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่มีปัญหากันเนี่ยคำสอนของแม่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ อย่างแรกเลยอย่าสอนให้ลูกเกลียดพ่อต่อให้พ่อเลวยังไงนะ ให้เขามีความเคารพให้เขามีความรักแต่ต้องให้เขารู้เหตุผลว่า ทำไมพ่อกับแม่ถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่าไปโกหกอย่าไปโลกสวยอย่าไปสร้างสตอรี่ที่เป็นเหมือนในละครน้ำเน่านะฮะความจริงก็คือความจริงพูดและอธิบายด้วยความรักให้ลูกเข้าใจสอนเขาในสิ่งที่ถูกต้องอย่าสอนให้เขาเกลียดจะสอนให้เขาเข้าใจว่า เกิดอะไรขึ้นกับพ่อกับแม่ทำไมถึงอยู่ไม่ได้แล้ว แม่มีหน้าที่อะไรพ่อมีหน้าที่อะไรแล้วตัวลูกมีหน้าที่อะไรนะฮะ พอเด็กเนี่ยได้รับสารที่มันถูกจากคนเป็นแม่เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้และเข้าใจแล้วก็วันหนึ่งเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นลูกที่ดีรักและดูแลคุณดีโดยที่เขาก็ไม่ได้เกลียดพ่อเขาด้วยนะฮะอันนี้สำคัญนะถ้าใครใครมีเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยปรึกษามาได้ปรึกษาโค้ชกิ๊กก็ได้ปรึกษาหมอแพนก็ได้นะฮะ ใน Club Gig ของเราเนี่ยมีโค้ชมี staff ที่เก่งๆไว้คอยช่วยเหลือคุณหลายคนนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องทางเพศสัมพันธ์ก็มาปรึกษาผมนะฮะผมมีคำแนะนำให้สาวๆทุกคนอยู่แล้วนะครับมาถึงข้อสุดท้ายนะฮะสำหรับผู้หญิงที่บอกว่าขาดผู้ชายไม่ได้เลิกกับเขาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบางส่วนนะกลัวการที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะฮะเหมือนพอเจ็บมากๆถูกกระทำมากๆแล้วมันเป็นปมฝังอยู่ในใจอะแล้วแกะปมไม่หลุดก็เลยทำให้ ไม่กล้าหลุดไปจากผู้ชายคนนี้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไปเจอคนอื่นก็จะไม่ดีอีกหรือหรือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้อยู่อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ต้องสลัดให้หลุดนะฮะถ้าไม่ดีจริงๆก็อย่างที่ผมบอกไปในข้อแรกๆก็คือพยายามหันกลับมารักตัวเองและใส่ใจตัวเองให้ได้ไม่ต้องเลิกกับเขาก็ได้เพียงแต่ว่าอย่าไปคิดว่าชีวิตคุณขาดเขาไม่ได้ชีวิตคุณต้องอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตการดูแลตนเองการดูแลครอบครัวหรือเรื่องบนเตียงก็แล้วแต่คือถ้ามันไม่ใช่จริงๆเนี่ยคุณต้องหาทางหาความสุขให้ตัวเองให้ได้นะครับชีวิตคือการเรียนรู้ความผิดพลั้งความผิดพลาดความเจ็บปวดอย่ามองว่ามันเป็นความซวยหรือเป็นเวรกรรมแต่จงมองว่ามันคือประสบการณ์ให้เราเรียนรู้มาสอนใจเราพัฒนาตัวเราให้เราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจสิ่งที่เราจะต้องเผชิญและดำเนินต่อไปตัวเราจะได้เติบโตแข็งแรงขึ้น ต่อให้คุณเลือกที่จะอยู่หรือจะไปหรือยังไงก็ตามคุณจะสามารถเข้าใจปัญหาแล้วก็ผ่านมันไปได้ในทุกๆครั้งโดยที่คุณไม่จมวนย่ำอยู่กับที่นะครับอันนี้ผมก็เลยเอาเรื่องดราม่ามาฝากสาวๆผมที่ตั้งแต่สอนมายังไม่เคยมีดราม่าเลยแต่วันนี้อยากพูดเพราะว่าผมเจอผู้หญิงที่มีปัญหาลักษณะนี้เยอะนะครับใครมีคำถามมีข้อข้องใจก็ทักทายไลน์ผมมาได้นะฮะใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนนะครับหรือถ้ามันดราม่าเรื่องความสัมพันธ์ชีวิตหนักมากๆเดี๋ยวผมจะโยนให้คุณไปคุยกับโค้ชกิ๊กหรือหมอแผนซึ่ง expert ทางด้านนี้โดยตรงนะครับอ่ะก็เลยเอามาฝากกันไว้ในวันนี้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆมาฝากสาวๆกันนะครับเสน่ห์จากการใช้ลิ้นการใช้ปากคุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไงให้ผู้ชายตื่นตัวบทรักแบบ outdoor นอกสถานที่หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติจุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับคุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับเด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขาคุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ไม่เสร็จเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขกับความรักมีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเจอกันครับ